ร่วมงานมา
อืม
งานศพของคุณนุ๊กซี่นะคะแฟนของคุณพี่ปูแบล็คเฮดนั่นเองค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ถือว่าเป็นข่าวเศร้าจริงๆนะคะเพราะว่าบรรยากาศงานเมื่อวานนี้โอ้โหศิลปินดารานักร้อง
อืม
คือมาร่วมไว้อาลัยกันเยอะมากจริงๆคุณผู้ชมดูพวงหรีดสิคะคืองานจัดที่ศาลาหนึ่งนะคะก็คือวัดบึงทองหลางนั่นเองค่ะ
เยอะมากเลย ใช่
บรรยากาศก็เต็มไปด้วยความเศร้าเนี่ยค่ะคุณแนบเรโทสเปกนะคะพี่เจเจตรินนะคะพี่อิงอาชิตะแล้วก็คุณสายป่านอภิญญาก็มานะคะ
ค่ะ
อืม
ทุกคนมาด้วยใจจริงๆนะคะแล้วก็บางคนก็เสียใจร้องไห้รวมไปถึงเพื่อนนางแบบของคุณนุ๊กซี่ด้วยนะคะ
อืม
ค่ะ
ซึ่งพี่ปูแบล็คเฮดเองนะคะแล้วก็ครอบครัวแม้จะอยู่ในอาการเศร้าค่ะแต่ก็ยังทำหน้าที่ต้อนรับแขกที่มาร่วมไว้อาลัยคุณนุ๊กซี่แบบเต็มที่เลยนะคะ
อืม
โดยหลังจากสวดอภิธรรมเสร็จนะคะแล้วก็กรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้กับคุณนุ๊กซี่นั้นนะคะพี่ปูก็ออกมาเปิดใจด้วยน้ำเสียงสั่นเครือค่ะแล้วก็ตาแดงก่ำตลอดเลยนะคุณผู้ชม
อืม
คือเล่าให้ฟังนะคะว่าการเสียชีวิตของนุ๊กซี่เนี่ยมันเร็วเกินกว่าที่จะทำใจรับได้จริงๆค่ะก่อนหน้านี้นุ๊กซี่มีภาวะแทรกซ้อนนะคะหลังจากที่ให้คีโมครั้งล่าสุดค่ะเมื่อประมาณปลายเดือนมกราคมค่ะกระทั่งมันก็เกิดหลายอย่างมันลามไปหลายจุดนะคะ
ค่ะ
ท้ายที่สุดแล้วคุณผู้ชมมันเกิดลิ่มเลือดไปอุดตันตรงที่ปอดค่ะคือจริงๆแล้วนุ๊กซี่มีอาการที่หายใจไม่ออกอ่ะติดขัดมาตลอดหนึ่งอาทิตย์เลยแต่ว่าไม่ได้บอกใคร
อืม อืม
คือฝากบอกกำชับพี่ปูเลยบอกว่าห้ามบอกใครแม้กระทั่งครอบครัวเพราะว่ากลัวพ่อแม่เป็นห่วงค่ะ
ค่ะ อืม
กระทั่งเมื่อคืนนะคะที่คุณนุ๊กซี่สิ้นใจเนี่ยคือพี่ปูเนี่ยเขาทำงานอยู่ข้างนอก
ค่ะ
แล้วจ้างพยาบาลมาดูแลนะคะปรากฏว่าคือรีบโทรมาโทรมาแล้วก็รีบไปเลยไปไม่ทันเพราะว่ามันต้องสวอปต้อง พี ซี อาร์ หลายๆอย่างนะคะ
พยาบาลโทรมาบอกว่า
อืม
นุกจะไม่ไหวแล้ว
ใช
พี่ปูกลับมาหน่อย
่
พี่ปูก็ติดงานอยู่แต่เขาก็รีบไป
อืม
แต่ภาพที่เห็นที่สุดท้ายก็คือ
ค่ะ ก็คือปั๊มหัวใจ
กำลังปั๊มหัวใจอยู่
สิบครั้งนะคุณผู้ชมนะคะกระทั่งก็คือชีพจรก็อ่อนไปแล้วก็หมดลมหายใจไปในที่สุดนะคะ
อืม
อืม
ไม่ทันล่ำลาเลยค่ะซึ่งนะคะจริงๆถ้าไม่เกิดเรื่องร้ายค่ะในวันที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ หมอยังบอกอยู่เลยว่าเตรียมมารับเนี่ยคุณนุ๊กซี่ออกจากโรงพยาบาลได้เลยอ่ะ
อ๋อ เหรอ
อ๋อ
คือมันรักษาเหมือนอาการที่แบบไวรัสมันลงปงลงปอดอ่ะ
อา ๆ
ค่ะ
คือถ้าหายเสร็จตรงนั้นนะคะก็สามารถมารักษาด้วยกัน
ออกโรงพยาบาลได้
ใช่ทานยารักษามะเร็งต่อได้นะคะพี่ปูบอกด้วยนะคะว่าตลอดเวลาห้าปีที่คบกันมาเนี่ยนุ๊กซี่เป็นความทรงจำที่ดีของพี่ปูนะคะ
อืม ค่ะ อืม ๆ
ถามว่าเป็นรักแท้ไหมพี่ปูบอกว่าไม่รู้ว่ารักแท้คืออะไรแต่ว่ารักมากรักคนนี้ตลอดไป
ค่ะ อืม
อืม
ที่สำคัญนะคะในช่วงที่นุ๊กซี่ล้มป่วยนะคะคุณปูก็เลยได้คุยว่าหนูมีความฝันอะไรไหม
อ๋อค่ะ
อืม
นุ๊กซี่บอกว่าพี่ปูหนูอยากแต่งงาน
เออ
อืม
หนูอยากมีพิธีเล็กๆริมทะเลนางชอบไปทะเล
อืม
อืม
คือพี่ปูยังบอกเลยนะคะว่าอ่ะเนี่ยออกจากโรงพยาบาลรอบนี้แหละ
จ้ะ
อา
เดี๋ยวเราจัดพิธีเล็กๆเนี่ยแหละค่ะนะคะในครอบครัวไปแล้วก็คือแบบจะแต่งงานกันแล้วอะ
อืม
อืม
แต่ท้ายที่สุดเนี่ยค่ะคุณผู้ชมนะคะโรคร้ายก็มาพรากชีวิตนุ๊กซี่ไปเสียก่อนค่ะไปฟังเสียงพี่ปูแบล็คเฮดสักเล็กน้อยกันค่ะ
พอขึ้นไปเขาก็
ไม่ ไม่ทัน
ปั๊มหัวใจที่เขาทำอะไรไม่ได้เนี่ยเขาห่วงเราเพราะว่าเขาอยากดูแลเราเพราะว่าตอนที่วันที่เราเดินทางเข้ามาเจอกันเขาบอกว่า เนี่ยหนูจะได้ดูแลพี่ไปเพราะพี่อายุเยอะแล้วเดี๋ยวหนูหางานมาให้พี่เยอะๆนะแม้กระทั่งตอนที่เข้าไปค่ารักษา การเจ็บไข้ได้ป่วยเขาบอกว่าตอนนี้พี่ออกไปก่อนนะเดี๋ยวหนูออกมาแล้วหนูแข็งแรงหนูจะหาหาเงินให้พี่เยอะๆก็คือความฝันของเขาเลยเสียดายจริงเพราะว่าผมคิดว่าเออถ้าออกออกจากโรงพยาบาลมาแค่เนี้ย ครั้งเนี้ยเออจัดเล็กๆกันเนอะก็ตามมีครอบครัวซึ่งกันและกันนะ
ค่ะ คือส่วนตัวแล้วตอนนี้เป็นห่วงพี่ปูนะ
ค่ะ
พี่ปูแกเป็นภาวะแบบ คือเข้าใจเลยค่ะ เราแค่ฟังเรื่องราวเรายังเศร้าแทนอ่ะ
คือพวกเราฟังตอนที่เห็นข่าวเรายังช็อกเลยแล้วพี่ปูจะช็อกขนาดไหน
อืม ค่ะ คือ คือพี่ปูเนี่ยเพื่อนต้องอยู่ด้วยตลอดจริงๆนะคะ เมื่อวานไปพี่ก็คือแบบไปกอดแกนิดนึงรู้จักกันก่อนหน้านี้นะคะ
อืม
ค่ะ
สำหรับพิธีสวดอภิธรรมของนุ๊กซี่นะคะ จะมีจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมค่ะ ก่อนจะฌาปนกิจในวันที่ หนึ่ง เมษายนนะคะ เวลา สี่โมงเย็นที่วัดบึงทองหลางเนี่ยแหละค่ะ โดยหลังจากนั้นนะคะ ก็น่าจะก็จะนำอัฐิไปลอยอังคารที่ทะเลสักแห่งค่ะ เพราะว่าอย่างที่บอกไปนุ๊กซี่เขาชอบทะเลมาก ชอบถ่ายรูปสวยๆ
ค่ะ
บิกินงบิกินี่ริมทะเลเนี่ยแหละค่ะ
สวยหุ่นดี
ก็ถือว่าเป็นการทำหน้าที่แฟนแบบเต็มที่จริงๆนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ครอบครัวของนุ๊กซี่
อืม
รวมไปถึงครอบครัวของพี่ปูแบล็คเฮดด้วยนะคะ
ใช่เชื่อว่าพี่
อืม
อืม
ปูทำดีที่สุดแล้วแหละเพราะคลิปสุดท้ายที่นุ๊กซี่ถ่ายพี่ปูเนี่ยยังเป็นคลิปที่พี่ปูนอนเฝ้านุ๊กซี่อยู่ที่โรงพยาบาลอยู่เลยอ่ะ
จริง ร้องเพลงอืม จริงนะคะอืม
นะคุณผู้ชมนะเหตุการณ์นี้ทำให้เราต้องหันมาบอกรักคนที่อยู่ข้างๆให้มากๆขึ้นด้วยเนาะ
ถูกต้อง ค่ะ